สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับเพื่อนๆชาวยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับ กำลังเดินทางมาทำงานพี่น้อง บ่าวกวางลองเฮ็ดไง วิดีโอในแนวนอนกันพี่น้อง ส่วนใหญ่บ่าวกวางมักถ่ายแต่แนวตั้งเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเฮ็ดใน หมายถึงวิดีโอนะพี่น้อง วิดีโอส่งงาน ก็จะพยายามทำเป็นในแนวนอนซะส่วนใหญ่นะพี่น้องเนาะ นอกจากจะเป็นลักษณะที่ว่าเรา นั่งทำ วิดีโอยาวในลักษณะก็คือแบบ ระยะใกล้นะประมาณนี้พี่น้อง เป็นระยะใกล้ระยะแบบว่าลักษณะเป็นแบบพูดคุยกับเพื่อนๆประมาณนี้ครับผม ก็จะเป็นในแนวตั้งเนาะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพแบบ ในมุมกว้างนะ ในมุมกว้างหมายถึงเวลาเราถ่ายวิดีโอยาวก็จะทำในรูปแบบเป็นแบบวิดีโอยาวเนาะครับผม มันก็จะ เขาเอิ้นว่าไง มันค่อยจะ เป็นเรื่องของระบบพี่น้องเนาะ ระบบมันจะนำส่งคลิปดีกว่าในแนวตั้งเนาะ ถ้าเป็นทาง YouTube ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับบ่าวกวาง แล้วก็มารับชม สำหรับวิดีโอ คลิปนี้จนรับชมจนจบนะครับพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆนะครับผม บ่าวกวางก็จะเว้าผสมผสานระหว่างภาษาพื้นเมืองหรือภาษาพื้นบ้านนะพี่น้องครับผม ก็ภาษากลางก็อาจจะมีการพูดบ้างครับผม สอดแทรกมานิดหน่อยครับผม ถ้าเว้าแบบภาษากลางแบบติดต่อจะเกินไปเนี่ย บางเทื่อแบบ คางกับไอ้ลิ้น เจ็บกกลิ้น ลองคางกับไต่คางนะ <laughs> จะเปรียบเทียบ เนาะพี่น้อง แต่ส่วนใหญ่นี่ถ้าเป็นภาษากลางเนี่ย ผมจะใช้พูดในการสื่อสารในเรื่องของการทำงานพี่น้องประมาณนั้นนะครับผม ในการทำงาน ทำการทำงานตามช่องทางหรือว่าพบปะลูกค้าประมาณนะครับผม แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะในการทำคลิปเนี่ย หมายถึงคือไปเที่ยวหม่องนั้นหม่องนี้ บ่าวกวางก็จะเฮ็ดเป็นเว้าเป็นภาษา พื้นเมืองหรือว่าเป็นภาษาอีสานพี่น้องครับผม บ่าวกวางจะมีความถนัดกว่านะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามา รับชมครับ ติดตาม แล้วก็อย่าลืมฝาก กด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับบ่าวกวางนะพี่น้อง ถ้าแบบเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะ พี่น้องชาว ยูทูบเบอร์เราเนาะ ตอนนี้ก็สัญญาณไฟเขียวพี่น้อง กำลังออกไฟแดงไฟเขียว คลิปนี้ก็จะเอาบ่โดนพี่น้อง จัก 3 นาที 4 นาที นอกจากว่า มีเนื้อหาที่มันมีความน่าสนใจหลายๆ ก็น่าจะประมาณสัก 7-8 นาที แต่ว่าจะบ่ให้ฮอด 10 นาทีพี่น้อง ก็ กำลังพอดีเนาะ จะอยู่ประมาณนี้แหละ 7-8 นาที 9 นาที 10 นาที ประมาณนี้นะครับผม นอกจากว่าเนื้อหานั้นๆ จะแบบว่าเป็นที่น่าดึงดูดประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าแบบ องค์ประกอบมันหลายอย่างอะที่เขาถ่ายคลิปเราอาจจะแบบถ่ายยาวๆหน่อยหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าองค์ประกอบเราเนื้อหาเราไม่ค่อยเยอะ ก็ไม่เกิน 10 นาทีครับผม ผมว่ามันจะเหมาะพอดี สั้นจนเกินไปก็ บอกว่าง่ายก็คือว่า มันก็ดีพี่น้องเนาะ ดีไหม คือดีสำหรับไอ้ เพื่อนๆ ดูแป๊บเดียวนะ ดูแบบว่าถ่าบ่โดนนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้มีการสนับสนุนเข้ามาเยอะๆ เข้ามาหลายๆ เฮาก็พยายามเฮ็ด 7-8 นาทีนะพี่น้องเนาะ จะประมาณนี้แหละครับเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆ นะครับ ขอบพระคุณมากมายนะ ขอบพระคุณทุกๆ การกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม ยังไงบ่าวกวางก็ฝากช่องทางของบ่าวกวางนำนะครับเพื่อนๆ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะครับ ที่แวะเวียนเข้ามานะครับผม หรือเพื่อนท่านใดที่กำลังสร้างช่องสร้างตัวตนอยู่ก็บ่าวกวางก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้เลยครับผม เดี๋ยวบ่าวกวางจะเข้าไปเป็นกำลังใจให้นะครับผม มื้อนี้บ่าวกวางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ